ครับก็จะเข้ามาสู่บทที่3นะครับว่าด้วยเรื่องของการจัดการความเสี่ยงแล้วก็ความปลอดภัยข้อมูลนะครับในบทนี้ก็จะมีการดูเรื่องของความเสี่ยงของข้อมูลภาครัฐว่ามีตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็มาดูแลเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับว่าควรจะทำยังไงได้บ้างก็มาดูเรื่องสถานการณ์ความรั่วไหลของข้อมูลนะครับก็คือเรื่องของ PDPA นะครับเรื่องของ Data นะครับเล่ามาเป็น sequence of time นะครับตัวอย่างเช่นนะครับในเดือนเมษาของ 2561 นะครับข้อมูลของ True Money รั่วนะครับก็ค่อนข้างจะนานแล้วแต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนประเทศเหมือนกันนะว่าทำได้ไงแต่ตอนนั้นก็เกิดจาก human error จริงๆก็คือจากการที่เราเลินเล่อแล้วก็แฮกเกอร์เขาไปเจอบังเอิญเจอพอดีเขาก็ทำการทำสำเนาไปนะครับในเดือนกันยายน 63 นะครับโรงพยาบาลสระบุรีนะครับก็มีข้อมูลรั่วถูกโจมตีนะครับกุมภาพันธ์ 64 นะครับก็มีที่ว่าการอำเภอนะครับก็โดนแฮ็กนะครับแล้วก็วันที่10 สิงหา 2564 เป็นบางกอกแอร์เวย์นะครับแล้วก็กันยาก็จะมีสถาบันภูมิราชครินทร์นะครับจะให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เป็นคนที่ถูกกระทำนะครับเพราะว่าสงสารเขานะครับเพราะว่าตรงนั้นจุดตรงนี้เนี่ยอยากจะย้ำเตือนว่าเรามีโอกาสเสมอเลยนะครับเพราะว่าทันทีที่คุณออนไลน์เนี่ยนะครับพวกแฮกเกอร์เองเนี่ยเขาก็จะหาจุดอ่อนของคุณนะครับโดยการสแกนที่ผมบอกในบทที่แล้วว่า แฮกเกอร์เขามีหน้าที่ปล่อยบอทนะครับปล่อยบอทออกไปยังจุดต่างๆ พอคอมพิวเตอร์มันเชื่อมหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือคุณนะครับคอมพิวเตอร์คุณที่เปิดขึ้นมา iPad ถ้า iPad ของคุณหรือว่าระบบปฏิบัติการของคุณเนี่ยอ่อนแอนะครับเขาหาจุดช่องที่จะโจมตีคุณเจอตัวบอทพวกนี้จะส่งข่าวย้อนกลับไปที่แฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์ก็จะ เห็นแหล่งแล้วนะครับเห็นบ่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพยายามที่จะปกป้องนะครับจุดที่เป็น Data ของคุณเสมอเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ต้องทำนะครับในช่วง 6 ปีนี้มีเคสเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับใครเป็นใครใน PDPA นะครับจะมีอยู่ 4 เรื่องที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับเรื่องแรกก็คือจะเป็นสิทธิ์ของพวกคุณเลยนะครับก็คือ Data Subject นะครับเราในหมวกที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับเราเป็นประชาชนนะครับที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องนะครับว่าใครที่เอา Data เราไปใช้นะครับต้องได้รับการอนุญาตจากเราก่อนนี่คือเรื่องสำคัญเลยนะครับความเป็นเจ้าของเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องตรงนี้อันนี้หมวกต่อไปจะเป็นหมวกของผู้ประกอบการหรือว่าหมวกของเอกชนและราชการเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ควบคุมข้อมูล ผู้ควบคุมข้อมูลนะครับมีหน้าที่สำคัญนะครับก็คือเขาจะอยู่ในองค์กรนะครับคอยดูแล Data ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้จัดการอย่างถูกต้องนะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับชื่อนามสกุลศาสนานะครับ การศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ต้องมีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาระดับที่ 3 ครับ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Processor นะครับ คือผู้ที่เป็นทำควบคุมข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของ รวมถึง outsource data ที่เขารับจ้างไปทำอีกทีหนึ่งเพื่อเอา Data ไป process พวกนี้นะครับ ต้องได้รับความยินยอมจากเราจาก Data Controller นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ ในแต่ละองค์กรนะครับจะต้องมี role นี้นะครับตำแหน่งอาจจะไม่ได้ชื่อนี้ทุกคน แต่ว่าในทุกๆองค์กรเนี่ยจะต้องมีหน้าที่นี้นะครับเขาเรียกว่า Data Protection Officer หรือว่า DPO DPO เนี่ยเขามีหน้าที่เลยครับว่า Data ตัวไหนบ้างที่ถือว่าเป็นความอ่อนไหวทางด้านส่วนบุคคลนะครับ เขาจะทำการวางแผนนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ เอาว่าง่าย ๆว่าถ้าใครที่จะผิดในองค์กร คนนี้ขององค์กรจะเป็นคนที่รับผิดชอบก่อนเลยครับว่าจริงๆ ไม่ต้องรอให้แฮกเกอร์เข้ามาหรอกครับ เขาจะต้องปิดความเสี่ยงทุกอันนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็ทำให้การจัดการข้อมูลเนี่ยมันมี ความยุ่งยากมากขึ้นนะครับ ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งครับที่เกี่ยวกับ PDPA ผมเองเรียกมันว่า ROPA นะครับ หรือ ROPA นะครับ ROPA เนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีอยู่ในมาตรา 39 กับมาตรา 40 นะครับ พูดถึง Data Controller กับ Data Process เนี่ยมันถูกระบุไว้เลยในกฎหมายครับว่าเราต้องจัดการ ทีนี้มาดูกันว่า ROPA ย่อมาจากอะไร ROPA เนี่ยย่อมาจากคำว่า Record of Processing Activity พูดง่ายๆมันก็คือ Data นั่นแหละนะครับ ว่าถูกจัดเก็บยังไงนะครับว่าข้อมูลเนี่ยนะครับในภาพรวมนะครับเขาจะระบุว่าผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Controller เนี่ยครับมีหน้าที่สำคัญในการที่จะ รวบรวมกิจกรรมประมวลผลข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องมีการจัดเก็บที่ถูกต้องมีวัตถุประสงค์ของการจัดเก็บนะครับ ข้อมูลผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยจะต้องมีการกำหนดระยะเวลานะครับ ข้อมูลไหนที่ไม่จำเป็นจะไม่มีการเก็บดองเป็น 10-20 ปีไม่มีนะครับอพอถึง life cycle เขาแล้วพ้นการ archive หรือว่าการเก็บถาวรแล้วก็ต้องทำลายทิ้ง ไม่มีการเก็บตลอดไป forever ไม่มีนะครับ พวก ROPA เนี่ยจะมีการกำหนดตาม life cycle ของตัว Data นะครับ ในกรณีที่ประชาชนทั่วไปที่เขาเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ ร้องขอให้ลบสิทธิ์นั้นทิ้งนั้น ฉันไม่ให้แล้วอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องมีหน้าที่ในการที่จะลบคำยินยอมออกไปด้วยนะครับรวมถึงถ้าเขาไม่ให้ยินยอมอีกต่อไปเนี่ย ถ้าเราเอาไปวิเคราะห์อะไรต่อต้องระวังพวกนี้นะครับ แล้วก็เขาจะต้องมีเรื่องของ security ด้วยครับว่าตัว record แต่ละอันเนี่ยถูกจัดเก็บปลอดภัยแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ เหมือนปี 61 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปี 67 เนี่ยไอสภาพแบบนั้นจะไม่มีอีกต่อไปนะครับ เพราะว่า PDPA เนี่ยถูกกางไว้แล้ว แล้วก็จะเป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับ ที่ เรามีกฎหมาย PDPA คุ้มครองอยู่ ต่อมานะครับเรื่องของความเสี่ยงองค์กรบ้างนะครับความเสี่ยงนะครับคืออะไรนะครับความเสี่ยงก็คือ อะไรที่จะไม่เป็นไปตามคาดหวังนะครับอย่างเช่นเราตื่นมาตอนเช้าเราตั้งใจจะขับรถนะครับรถเราสามารถที่จะทำงานปกติแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงถูกไหมฮะว่าเมื่อคืน อาจจะเป็นตะปูตามล้อรถเราไม่สามารถใช้รถได้อย่างนี้นะครับหรือเมื่อวานแบตเตอรี่หมดอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นความเสี่ยง พวกความเสี่ยงพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของรถใช่ไหมฮะก่อนเรานอนอย่างเงี้ยครับเราก็คอยดูว่า รถของเราเนี่ยมีล้ออยู่ครบไหมนะครับหรือแบตเตอรี่นะครับมันถึงเวลาเปลี่ยนหรือยัง นะฮะนั่นคือในระดับบุคคลใช่ไหมครับระดับองค์กรจะมีเรื่องความเสี่ยงพวกนี้ครับ Data พวกนี้ เรารู้แล้วว่ามันเป็นความลับระดับสูงสุดเลยนะครับมันมีการจัดการอย่างไรประกอบว่าข้อมูลความลับสูงสุดปรากฏอยู่ในคลาวด์นะครับใครๆก็เข้าถึงได้นะครับเปิดอ่านกันสนุกเลยอันนี้ก็ไม่ happy แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการจัดการเอาไปเก็บในเชิงลึกขึ้นนะครับหรือเอามาเก็บที่ local ไหมนะครับหรือว่ามีการทำเข้ารหัส2ชั้น3ชั้นนะครับเขาต้องเสียเวลาในการ unlock มันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องจัดการครับแล้วดูว่าอะไรที่เป็น normal แล้วหากวันหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์ที่จะไม่ปกติขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรบ้างนั่นเองทีนี้ผมก็เลยทำมาเป็น checklist ให้ดูครับว่าเราควรจะมองด้านไหนบ้างมี5ด้านนะครับที่อยากจะแนะนำด้านแรกก่อนครับเรื่องของนโยบายและกลยุทธ์ครับ ก็คือความเสี่ยงที่เกี่ยวกับเชิงนโยบายครับว่าถ้านโยบายเนี่ยที่ออกมาโดยภาครัฐเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับสารบัญนะครับที่ บังคับให้ภาครัฐเนี่ยครับจะต้อง จัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บมีการกำหนดอายุของตัวเอกสารด้วยเหมือนกันคล้ายๆ PDPA เลยแต่คราวนี้ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเดียวนะเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลโดยรวมสารบัญของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะครับพอนโยบายหรือว่ากฎหมายเนี่ยที่มากระทบเนี่ยนะครับก็จะต้องเปลี่ยนเรื่องของการทำงานด้วยนะครับด้านต่อไปเรียกว่าด้านการปฏิบัติงานนะครับเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ระบบงานที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับมันจะสิ้นสุดลงหรือให้บริการไม่ได้นะครับอย่างเช่นระบบที่ควบคุมที่เกี่ยวกับการกระบวนการปฏิบัติงานนะครับวันหนึ่งที่มันไม่สามารถทำงานได้เนี่ยเราจะมีแผนรองรับมันยังไงบ้างนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องด้านการเงินครับเป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวกับการจัดการเรื่องการเงินการวางแผนตัวเงินเดือนหรือว่าการลงทุนของภาครัฐนะครับเรื่องของกลยุทธ์นะครับก็จะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับพอเรามองเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็จะเราจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ อีกอันนึงที่เมื่อกี้ผมอาจจะโยงเกี่ยวกับนโยบายไปทีนึงก็คือกฎหมายและกฎระเบียบครับ ในบางครั้งนะครับสำนักนายกเขาอาจจะประกาศกฎระเบียบนายกขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วจะจัดการแบบนึงเราก็จะต้องเปลี่ยนแผนตามกฎหมายที่สำนักนายกรัฐมนตรีเขาประกาศนะครับมาตรฐานมีความเปลี่ยนไปความเสี่ยงก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของ IT นะครับ คือ IT เองเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ถ้าเรายุคสมัยนี้ที่เรากระทบกันแรงๆก็คือ AI หรือย่อมาจาก Artificial Intelligence เรื่องของความลับขององค์กรหรือว่าพอเราต้องไปถาม AI ถามตอนนี้ AI ของ Generative AI มันเหมือนเลขาเราถามอะไรมันก็ตอบได้หมดนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความลับขององค์กรเหมือนกันนะครับบางทีเราถามเข้าไปเนี่ย น้อง AI ตอบแล้วนะครับแต่น้อง AI แอบเก็บข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อนะครับอันนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี concern อีกระดับหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับเป็นความเสี่ยงที่ ผมคิดว่าในช่วง 3-5 ปีนี้นะครับเราคงจะต้องมีมาตรการจัดการกับ AI อีกทีหนึ่งนะครับว่า ข้อมูลความลับพวกนี้แล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็แอบติดใจน้อง AI เขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นบริการที่ดีมากๆนะครับเราไม่รู้อะไรนะครับถามเขาเดี๋ยวเขาก็ตอบแล้วนะครับแล้วเราก็บริการตรงนี้ขึ้นมาแต่สิ่งที่ต้องจัดการคือเรื่องนี้ครับ ทีนี้องค์กรจะมี step ในการวางกลยุทธ์เกี่ยวกับความเสี่ยงยังไงนะครับแนะนำให้มันเป็น3 step ครับ step ที่ 1 ก็คือเรื่องของความเหมาะสมเกี่ยวกับการดำเนินงานของสำนักงานนะครับก็คือเขาเรียกว่า survey นั่นเองนะประมาณ survey ดูตรงไหนบ้างที่มันเป็นความเสี่ยงนะครับพอ survey นโยบายกลยุทธ์เป้าหมายแผนงานเรื่องเงินเรื่องกฎหมายนะครับเมื่อกี้ที่เป็น checklist เมื่อกี้นะครับพอ survey เสร็จนะครับเราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่2ก็คือดูความสอดคล้องของหน่วยงานที่กำกับนะครับว่าเราทำตามเขาหรือยังนะครับถ้าทำตามแล้วก็สบายใจได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมี gap เสมอ gap ก็คือหมายว่ายังมีเรื่องนั้นต้องจัดการเรื่องนี้ต้องจัดการพอเรารู้เรื่องจัดการก็ยังไปสู่ขั้นตอนที่3เนาะก็คือการทบทวนนะครับแล้วก็มีการทบทวนความเสี่ยงว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับมี gap เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราจะ action ยังไงนะครับเราจะดำเนินการจัดการความเสี่ยงนั้นยังไงนะครับก็สรุปอีกครั้งนึงก็คือ survey นะครับ survey แล้วก็ดูว่า gap มีช่องว่างช่องโหว่จริงไหม ถ้ามีช่องโหว่เหมือนกำแพงครับถ้าเรา บ้านเราตอนสร้างแรกๆก็กำแพงก็หนาแน่นดีพออยู่ไปสักพักอาจจะมีรู มีช่องให้ขโมยขโจรเข้าเราก็ซ่อมนะครับตรงไหนเราเจอแล้วก็ซ่อมลอง action ตามนั้นเลยครับก็ ง่ายๆของเรื่องการจัดการความเสี่ยงคือ survey ก่อน แล้วก็เช็คพอเช็คว่าถ้ามี gap แล้วก็ action นั่นเอง ตรงจุดขององค์ประกอบของการบริหารความเสี่ยงเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็จะมีเรียกว่า Enterprise Risk Management เนี่ยมันมี component อะไรบ้างนะก็จะมีเรื่องของสภาพแวดล้อมในองค์กรครับพูดง่ายๆคือจะต้องมีทีมนะครับมาคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงขึ้นอยู่ขนาดขององค์กรด้วยนะครับถ้าองค์กรมีคนเยอะก็อาจจะมีทีมที่เข้ามาดูแลต่างหาก ถ้าองค์กรที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็อาจจะ กำหนด role นะครับกำหนดบทบาทไว้ให้น้องๆสักทีมในสักคนหนึ่งหรือผู้บริหารระดับกลางสักคนหนึ่งนะครับในการจัดการ แล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดการความเสี่ยงนะครับ คนคนนี้ก็ต้องคอยดูแลใช่ไหมฮะแล้วก็กำหนดว่าตรงพื้นที่ตรงจุดไหนเป้าหมายต้องระวังระดับไหนนะครับ แล้วก็มาสู่เรื่องของ risk identification หรือการระบุความเสี่ยงนะครับ พอมีคนแล้วคนคนนี้ก็คอยระบุว่าจุดไหนที่เสี่ยงบ้างขององค์กรนะครับ คอยจัดการทั้งภายในภายนอกเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ risk assessment นะครับ ประเมินนะครับ ประเมินความเสี่ยงจากมากไปน้อยนะ ถ้ามันจะเกิด ถ้ามันเสี่ยงมากแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว impact สูงมันจะมีแกนสำคัญก็คือเรื่องโอกาสที่จะเกิดกับผลกระทบ บางเรื่องนะครับ โอกาสที่จะเกิดมันน้อยครับ อย่างเช่นบอกว่าประกันใช่ไหมครับผมจะประจำเลย ประกันยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าประกันไม่หมดก็คือโอกาสรถจะชนมันไม่ค่อยชนหรอกครับ ถ้าขับดียังไงก็ไม่ใช่ชน แต่ว่าผลกระทบมันรุนแรงถูกไหมเวลารถเราประกันหมดรถจะชนเสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าโอกาสจะเกิดมันจะน้อยก็ตามนะครับ แต่ผลกระทบเยอะเป็นไงครับ เราก็ต้องซื้อประกันนะครับ ประกันจะหมดอายุเมื่อไหร่ก็ต้องต่อนะครับมันเป็นตัวอย่างสำคัญเลยว่าถ้าพอเรารู้ว่ามันเสี่ยงนะครับ เราก็หามาตรการรับประกันนะครับ หรือว่าทำการล้อมรั้วหรือจะจ้างคนมาเพิ่มมาเฝ้าตรงจุดนี้ไม่ให้มันเกิดนะครับ แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว Impact สูงๆนะครับ แล้วไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือโอกาสเกิดสูง แล้วผลกระทบสูงเนี่ยครับ อันนั้นก็คือสูงสุดเลยนะครับ คุณทำอะไรได้ต้องทำละนะครับ เมื่อกี้มันเกิดต่ำใช่ไหมประกันมันคือเกิดต่ำแล้วก็ผลกระทบสูง แต่ถ้าสูงทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องระวัง แต่ที่เราจะสบายใจได้คือโอกาสเกิดต่ำผลกระทบต่ำอย่างเงี้ยเราอาจจะมองว่า เดี๋ยวปล่อยให้มันเกิดก็ได้ แล้วค่อยมาแก้ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ คือทีมเนี้ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าของทีมที่คอยดูแลเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเขาจะคอยมอนิเตอร์แล้วก็คอย identify อย่างนี้เสมอนั่นเอง โอเคมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ risk response นะครับ เมื่อเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นก็คือเป็นทีมที่เป็นทีม front ที่จะเข้าไปแก้ปัญหานะสมมติบอกว่าถ้าเกิดมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะสมมติว่าโดยปกติแล้วความเสี่ยงเนี้ยอันนี้ไม่เกิด แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการตั้งทีมเพื่อจะไปคอยเยียวยานะครับความรุนแรงของประเทศอย่างเช่นอุทกภัยอย่างเงี้ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่บอกไม่ได้ว่าจะตรงไหน แต่รู้ว่ามันเสี่ยง ถ้าพอมันมีอุทกภัยเกิดขึ้น ก็จะมีทีมหนึ่งที่เราเป็นทีมหน่วยหน้านี่ครับที่เข้าไปจัดการเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นการควบคุม control activity เรารู้ว่ามันเสี่ยงใช่ไหมครับ เราไปลดความเสี่ยงในการไม่ให้มันเกิดนะครับ ก็คือการควบคุมไป control มันนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไอ้ความเสี่ยงนั้นอยู่ในระดับรับได้นะครับ ยกตัวอย่างเรื่องประกันแล้วกันเนาะเราก็ต้องมีการว่าถ้าเรารู้ว่าประกันจะหมดใช่ไหมครับเราก็คอยซื้อประกันไว้ล่วงหน้านะครับพอมันใกล้หมดเราก็ซื้อเลยนะครับประมาณนั้น อีกอันนึงจะเป็นสารสนเทศและการสื่อสารนะก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็การที่จะเอา Data เนี่ยนะครับมาช่วยในการตัดสินใจรวมไปถึง Monitoring ด้วยนะครับสุดท้ายก็คือ Monitoring นะครับในการที่จะคอยดูความเสี่ยงไว้ตลอดเวลานะครับอาจจะทำเป็นแดชบอร์ดตัวหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับว่ามีความเสี่ยงด้านใดบ้างนั่นก็คือสุดท้ายหัวที่4นะครับเราพูดถึงความเสี่ยงนะครับเราพูดถึงความปลอดภัยข้อมูลนะครับในบทต่อไปนะครับเราจะพูดถึงบทบาทของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับก็จะสนุกขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าจะเป็นพาไปดูโลกกว้างๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยในบทที่ 1 2 3เนี่ยเราพูดถึงข้อมูลที่เราควรปฏิบัติข้อมูลบทที่4นะครับเราจะเป็นการมองไปอนาคตแล้วนะครับว่าแล้วเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะเข้ามาก็จะขอปิดบทที่3เพียงเท่านี้นะครับ